อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับแอปอัดหน้าจอนะครับพอดีผมเอาแท็บเล็ตของแม่ยืมมาถ่ายเฉยๆนะนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่า โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตที่ผมใช้อัดเกมนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมใช้รุ่นอะไรนะครับอ่ะมาดูแท็บเล็ตก่อนแท็บเล็ตนี่ผมจะใช้ cast เป็นหลักนะครับ ก็คือเอาไว้ cast เกมเศรษฐี แล้วก็ cast Cookie Run แต่ส่วนใหญ่ถ้า ก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับผมอะ่ะ เพราะว่ามีบางครั้งผมก็ cast ในในโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน นี่ครับ เปิดไว้เลย เนี่ยครับก็คือบางครั้งผมก็อัดในโทรศัพท์ บางครั้งผมก็อัดในแท็บเล็ตนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ผมอะ่ะ แต่ถ้า บางครั้งก็ถ้าแท็บเล็ตแบตหมดผมก็มาอัดในโทรศัพท์ บางครั้งถ้าโทรศัพท์แบตหมดก็มาอัดในแท็บเล็ต หรือบางครั้งก็ถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับผมอะ่ะ เออ อ่ะ ช่างมาแล้วกัน วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงเรื่องแอปอัดหน้าจอนะครับ ซึ่งมีคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรว่าพี่ใช้แอปอัดหน้าจออะไร ซึ่งถามกันเข้ามาเยอะผมก็เลยจะทำคลิปชี้แจงเลยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ มาดูแอปอัดหน้าจอครับ นี่ครับ ผมใช้แอป อาร์ อี ซี Screen Recorder นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แอปอัดหน้าจอพวกนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ ซึ่งใน Play Store เนี่ยมีแอปอัดหน้าจอเยอะมาก มันไม่ได้มีเฉพาะแอปเดียวนะครับ แต่แอปที่ผมใช้เป็นหลักเนี่ยก็จะมีแอป อาร์ อี ซี ที่ผมใช้อัดในแท็บเล็ต แล้วก็ ส่วน ในโทรศัพท์เนี่ยผมจะใช้ โอ้จอสว่างว่ะ เดี๋ยวผมขอลดความสว่างจอนะ อ่ะ หวังว่าจะไม่สว่างเกินไปเนาะ ส่วนในโทรศัพท์ผมจะใช้แอป Air Show You นะครับ Air Show You ส่วนอ่ะผมจะมาสอนวิธีใช้แอป ไอ้นี่ก่อน อาร์ อี ซี Screen Recorder กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะ เพราะว่าแท็บเล็ตแม่ผม ขอใช้คำว่ากากแล้วกัน กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะนะครับ นี่ครับก็ อ่ะผมซูมให้เพื่อนดูแล้วกัน นี่จะมีคำแรกนะครับ ก็คือทำไมมันเบลอเนี่ย อ่ะชัดแล้ว มันจะมีคำว่าไซส์ซึ่งโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ หรือแท็บเล็ตแต่ละยี่ห้อ จะไซส์จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอเรียกว่า resolution ละกัน ของผมเนี่ยมันเซตมาให้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ถ้ามันเซตค่าไหนมาให้ก็ ไม่ต้องไปเซตมันนะครับ มาดูที่ bitrate bitrate อันนี้มันตั้งมาให้แปดเมกะบิต อันนี้ก็ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ส่วน ไอ ดี ยู อาร์ เอ ที ไอ โอ เอ็น เนี่ย อันนี้มันเป็นขีดจำกัดในการอัดวิดีโอนะครับ เราก็ ตั้งไว้เลยครับว่าเราจะอัดไม่เกินกี่นาที ซึ่งถ้าเราเข้าแอปเนี่ย มันจะตั้งไว้คืออัดไม่เกินห้านาที แต่เราสามารถกำหนดได้ครับ อ่ะ เห็นสมมติอย่าอัดไม่เกิน สิบนาที นี่อย่างนี้ครับ สิบนาที โอเค เนี่ย อัดไม่เกินสิบนาที หรือ อย่าอัดไม่เกินยี่สิบนาทีก็ได้นะครับ นี่ก็กำหนดไป แล้วก็แอป อาร์ อี ซี เนี่ยมันสามารถอัดได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี่เห็นไหมครับ มันจะกดไม่ได้แล้วอ่ะเห็นสมมติผมจะกดสองชั่วโมง ไอเดี๋ยวขออภัยด้วยครับ เอ้า มือผมชอบไปลั่นวะ อ่ะสมมติสองชั่วโมงครับ ไม่ได้ครับเนี่ยมันจะเขียนบอกว่าคุณอัดได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะนะครับ ซึ่งถ้าอยากอัดเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆต้องไปใช้แอปอื่นนะเพราะว่าแอปเนี้ยมันอัดได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่ผมแนะนำให้กำหนดไว้ หนึ่งชั่วโมงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆแบบถ่ายเพลินขึ้นมาอย่างสมมติอะถ้าเพื่อนๆกำหนดไว้อัดไม่เกินยี่สิบนาทีแต่เพื่อนๆอัดจนเพลินอะซึ่งถ้าเพื่อนๆตั้งกำหนดไว้ไม่เกินยี่สิบนาทีพอหลังจากครบยี่สิบนาทีปุ๊บวิดีโอมันจะหยุดอัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะสมมติผมกำหนดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะกำหนดไว้แล้วเนาะ Audio ครับ Audio เนี่ยก็คือเป็นการเปิดเสียงในแท็บเล็ตหรือเปิดไมโครโฟนนะครับ ซึ่งต้องติ๊กถูกอยู่แล้วแหละถ้าใครบ้าจะไม่ติ๊กถูกอ่ะนะครับอันนี้ติ๊กถูกไว้เนาะเดี๋ยวถ้าไม่ติ๊กถูกมันจะไม่มีเสียง file name เราจะตั้งชื่อไฟล์ก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดคำว่า record นะครับอ่ะผมกดปุ่ม record เนี่ยมันก็จะถามว่า อาร์ อี ซี จะเริ่มจับภาพทุกอย่างที่แสดงบนหน้าจอก็กดเริ่มเลยครับ อ่า นี่มันก็จะนับถอยหลังสิบวินะครับหลังจาก สิบวิปุ๊บมันก็จะเริ่มอัดเลยนะครับ นี่ตอนนี้มันเริ่มอัดแล้วนะ นี่แล้วก็กดไปมาไปมาอย่างนี้ครับอ่ะผมเลื่อนหน้าจอแล้วกัน อ่ะถ้าจะหยุดอัดมีอยู่สองวิธีครับคือให้เลื่อน menu bar ข้างละข้างบนลงมานะครับแล้วก็ให้มันจะมีปุ่มคำว่า touch to stop recording ให้กด ย้ำไปเลยหรืออีกวิธีหนึ่งคือออกจากแอปที่ออกจากเกมที่เราอัดแล้วก็มาที่แอป อาร์ อี ซี อีกรอบหนึ่งแล้วมันจะมีปุ่มคำว่า stop แต่ส่วนใหญ่วิธีที่ง่ายที่สุดคือ เลื่อนแถบ menu bar ขึ้นมาแล้วก็เอ้ยลงดิเออต้องพูดลงแล้วกดปุ่มคำว่า touch to stop recording หรือจะกดตรงส่วนไหนก็ได้ครับ นี่กดตรงนี้ไป มันก็จะหยุดอัดแล้วก็พอหลังจากหยุดอัดปุ๊บ มันก็จะมีโฆษณาเล็กน้อยเพราะว่าแอปฟรีมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยแหละมันก็จะมีโฆษณานะครับ หลังจากอัดเสร็จมันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึง อ่ะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับนี่เรามาเปิดดูเลย ตอนนี้มันเริ่มอัดแล้วนะ นี่แล้วก็กดไปมาไปมาอย่างนี้ครับอ่ะผมเลื่อนหน้าจอแล้วกัน เนี่ยครับตามนี้เลยเนาะนะครับ อ่ะก็เนี่ยแหละครับวิธีการใช้แอป อาร์ อี ซี ถ้าถามว่าพี่ดึงจากคลิปวิดีโอในแกลเลอรี่มาอัพลง YouTube ได้ไงก็ผมจะเอาแท็บเล็ตเนี่ยไปเสียบกับคอมนะครับแล้วก็เอาวิดีโอเนี่ยย้ายไปไว้ในคอมแล้วก็อัปโหลดนะครับแค่นี้แหละนะครับต่อไปวิธีการใช้แอป AirShowYou นะครับ AirShowYou นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าแรกของแอป AirShou อยู่นะ ก็จะมี เดี๋ยว file name file name อันนี้ก็เหมือนกันครับ จะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเพื่อนๆต้องมาที่ setting การตั้งค่าครับ ให้เพื่อนๆกดตรงรูปฟันเฟือง เดี๋ยวกดไม่โดนนะแป๊บ อ่ะ กดโดนละ นี่ครับ สิ่งนอกนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ไม่ต้องไปแตะมัน full screen ก็ให้มันติ๊กถูกไว้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆติ๊กถูกไอ้ถ้าถ้าเอาติ๊กถูกออกเนี่ย เวลาอัดหน้าจอมันจะไม่เต็มจอนะ นี่เพื่อนๆมาดูที่ Audio ครับ ให้ดูว่ามันติ๊กวงกลมตรงคำว่า เอ็ม ไอ ซี หรือยัง เพราะว่าถ้าไปติ๊กถูกข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการไม่อัดเสียงนะ เพราะฉะนั้นต้องมาดูตรงนี้ก่อน พอมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ อ่ามาดูขั้นตอนต่อไป Video Format ก็มันจะตั้งค่ามาเป็น เอ็ม เค วี อยู่แล้วให้เพื่อนๆเลือกเป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ นะนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปแตะมัน มันจะให้เลือกตรงกลางไว้นะนะครับ ไม่ต้องไปแตะมัน แล้วก็ resolution อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ย หน้าจอความละเอียดของหน้าจอเนี่ย resolution ของเพื่อนเท่าไหร่ อย่างของผมเนี่ย ของผมเนี่ย อันนี้เป็นเครื่อง ดี แท็ก นะ นี่ผมถ่ายรอบๆให้ดูเลย เครื่องอันเนี้ย resolution ของผมคือ แปดร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซลนะครับ แต่อันเนี้ยเครื่องเนี้ยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แต่อันเนี้ยเนื่องจากเครื่องเนี้ยผมอัดได้ไม่เกิน สี่แปดศูนย์ พี ถึงจะถึงผมจะเลือก หนึ่งพันแปดสิบ แต่มันก็จะ fix เป็น สี่แปดศูนย์ อยู่ดีอะนะครับ ก็ฉะนั้นผมเลือก สี่แปดศูนย์ แล้วกัน ส่วน bitrate bitrate ก็ แปด เมกะบิต เพราะว่ามาตรฐานมันจะเป็น แปด เมกะบิตไง ก็ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีปุ่มคำว่าบันทึกหน้าจอก็กดบันทึกหน้าจอเลย อ่ะ กดไป นี่ครับ แล้วก็กดปุ่ม Home นี่ครับ เลื่อนไปมา เลื่อนไปมา มีอยู่สองวิธีครับ ก็คือวิธีหยุดนะครับ เหมือนแอป อาร์ อี ซี เลย ให้เลื่อน menu bar ลงมาแล้วกดปุ่ม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นคนละแอปกัน อันเนี้ยต้องกดปุ่ม stop นะครับ พอกดปุ่ม stop ปุ๊บ อ้าว ทำไมมาหน้าแอปเนี่ย อ่ะ กดปุ่ม stop นะครับ นี่มันก็จะหยุดบันทึกนะครับ แต่เนื่องจากโทรศัพท์ผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแกลเลอรี่ มันไปอยู่ในไฟล์ส่วนตัว เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ หรืออีกวิธีหยุดคือให้มาที่แอป AirShou เหมือนเดิมแล้วกดปุ่มคำว่า stop มันจะมีปุ่มคำว่า stop เนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่อัด ของผมมันอยู่ในไฟล์ส่วนตัว มันไม่ได้อยู่ในแกลเลอรี่อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึง อันไหนเนี่ย น่าจะอันนี้เนาะ อ่ะ เปิดเลย อ่ะเปิดเสียงดิ นี่ครับเลื่อนไปมาเลื่อนไปมามีอยู่สองวิธีครับก็คือ วิธีหยุดนะครับเหมือน นี่ครับก็ตามนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปใช้ได้นะสำหรับแอปอัดหน้าจอก็คนที่ถามกันเข้ามาเยอะผมก็ตอบให้แล้วเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Play Store อีกรอบนึงดิ ผมจะพาไปให้เพื่อนๆดูว่า Play Store เนี่ยมันมีหลายแอปนะแอปอัดหน้าจออะนะครับผมจะพิมพ์ว่าอัดวิดีโอหน้าจอใน Play Store นี่ครับมีหลายแอปมีหลายแอปมากนะเนี่ยมีนี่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 เนี่ยหลายแอปเยอะมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่า เพื่อนๆสะดวกสะดวกแอปไหนนะครับ ส่วนแอปอัดหน้าจอใน iOS เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ในเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เครื่อง iPod ของผมอะอยู่ที่ร้าน อยู่ที่ร้านพี่เขาอะพอดีผมยังจ่ายเขาไม่ครบไงเดี๋ยวถ้าผมได้จับเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ โหลดวิธีการใช้แอปอัดหน้าจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยเนาะสำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือไม่ก็ iPad นะครับก็ตามนี้เนาะอ่ะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆจะหายข้อสงสัยกันแล้วนะเออว่าพี่ใช้แอปอัดหน้าจออะไรนะครับ ไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ